บัดนี้ถึงเวลา สิก่อร่างสร้างตัวเพิ่นกำลังก่อเสาขึ้นเด้อพ่อเด้อ
เร่งเสียงนะปู่
ผู้ข้าสิเร่งเสียงโอ้ยโอ้ย
โอ้ยปูก็ได้
ผู้ข้าขอปู่เด้อบัดนี้ เพิ่นสิก่อร่างสร้างตัวกำลังก่อเสาขึ้น
ต้องเว้าตลก
ผู้ข้า ขอ ห้อยขอเขียนนำเด้อพ่อเด้อ ขอให้ทางวัดทางวาเพิ่นได้ดอกผู้ข้า เพิ่นบ่ได้ผู้ข้าก็บ่ดอกเพราะว่าผู้ข้าบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ ให้ลูกให้หลานแล้วก็งวดนี้พิเศษให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องที่ได้อดทน ได้เสียสละความลำบากมา งวดนี้ปู่สิให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องให้รวยยกช่องเด้อ
สาธุ
บ่ขอออกรายนามบ่ขอออกรายชื่อแต่ผู้ข้าสิขอเป็น ปิดทองก้นพระเด้อพ่อเอ้ยผู้ข้าสิขอให้ลูกให้หลานแฟน FC ทั้งหลายให้เป็นเจ้าภาพ ทั้งหลายให้ได้สร้างวัดวาอารามต่อเพิ่นเด้อ ส่วนปู่ฤาษีสิขอ เป็นทองปิดก้นพระให้ลูกให้หลานดอก ให้กำลังใจโชคให้ลาภลูกหลานตลอดไป พุทธังขอธัมมังขอสังฆังขอพระมุนีฤาษีอินทร์ขอด้วยนะโมพุทธายะขอด้วยสัจจะและบารมี ขอด้วยบุญวาสนา ขอด้วยเจ้ากรรมนายเวร ขอด้วยใจที่บริสุทธิ์ ในนามผู้ข้า ขอสร้างบารมี ทุกตัวทุกคนทุกแห่ง เพื่อพุทธศาสนาเพื่อลูกหลานเพื่อแฟน FC เพื่อสุขสุขคนเด้อลูกหลานเด้อท่านลูกหลานมีโชคมีลาภในงวดนี้แล้ว ให้ลูกหลานเด้อกำแพงเลยพากันไปใส่หนี้ใส่สินซะก่อนลูกหลานเหลือกินเหลือใส่เหลือสอยคิดฮอดปู่คิดฮอดทางวัดลูกหลานไปพากันมายามเด้อลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงสู้ปู่ทุกคนบัดนี้ปู่ก็สิได้อัญเชิญ ปู่เพิ่นเข้ามาประทับร่างประทับทรงเพื่อได้พูดจาพาที่สนทนาธรรมกับลูกกับหลานเด้อลูกหลานเด้อ ข้าขออัญเชิญปู่มีบารมี นะโมปิติปู่หูแก้วตาทิพย์ ในงวดนี้เป็นงวดพิเศษในวาระดิถีปีใหม่ 2566 ผู้ข้าจะขออัญเชิญปู่เริ่มต้นจากงวดแรกแล้วแต่ปู่จะให้เป็นงวดลูกเต้าบ่รู้จักผู้ข้าจึงมาขอคำแนะแนวทาง ขอคำชี้แจงให้ลูกหลานเจ้าข้าเด้อขอเด้อผู้ข้าจึงขออาราธนาท่านมาประทับหลังประทับทรงปู่ฤาษีเพื่อเป็นสะพานสื่อกลางให้ลูกหลาน จักข้าวเด้อขอเด้อสาธุ
สาธุ ตื่นเลย
มานะขวัญนะ
เป็นแต่ซอกแต่มาแต่เกีย
โอ้
ใส่นอกมาบาดคือแห้งเนาะสาธุสาธุ
ลูกหลานเป็นแต่ซอกแต่
คือมาแห้งขึ้น
ตื่นเลยลุง
หลานก็เนาะ
ตกเก้าอี้ทั้งคน
คนกำลังโอนอยู่
ผู้ใดน้อมา
ปู่คือมาแห้งแต่เนาะปู่
ลูกหลานมีความสุขความเจริญลูกเอ้ย
สาธุ
สาธุสาธุปู่นารอดเกิน
ปู่นารอด
ลูกหลานเอ้ยกายใจวาจาวาสนาบุญญาบารมี แต่ไม่รู้วันตาย
ตั้งว่าถูกก็ได้ไม่ค่อยเพี้ยน
สุขขังอนิจจังอนัตตา คนเราเกิดมาทุกคนต้องสร้างบุญสร้างกุศล ไม่ใช่ว่า เริงรมกิเลสตัณหาราคะ
เต็ม
พายท่านมัวหมอง ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ล้วนแต่นานาจิตตัง วันนี้ ปู่ฤาษีนารอด จึงได้มีโอกาส ใน อีกไม่กี่เดือนจะถึงวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็คือวันเนา รู้จักวันเนาไหม
สงกรานต์บ่ปู่
นั่นแหละคือปีใหม่ไทยก็คือวันเนา
จ้า
นะ
วันเน่า
ไปสร้างที่อื่นปู่ให้เองก็ไม่เอา
ปู่นารอดให้วัน1196เนาะโอ้195
ปู่ให้ก็ยังไม่เอาก็ยังอยากไปสร้างที่อื่นบ้านตัวเองก็ยังสร้างไม่เสร็จ ปู่ก็
สร้างหม้องนั้นหม้องนี้ละปู่
ชื่นชม ยินดีน้ำใจลูก
ปู่โค้งซอยเพิ่น
ขอขอเบี้ยแล้วปู่
เพิ่น
ลูกหลานมาที่นี่มีแต่คนมีบุญญาธิการเยอะนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
หลานเอ้ยมีแต่นางฟ้ามีแต่เทวดามาจุติบนโลกสวรรค์ มาใช้กรรมทุกคน บางคนก็ถูกด่าคนก็ถูกว่าบางคนก็ถูกติฉินนินทา
วันนี้ปู่
ปากมันมีมันก็พูดไปลูกหลานเอ้ยช่างเขาจะพูดอะไร ขอให้เราหูหนวก เป็นใบ
ใจหูหนวกเนาะปู่ว่า
ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรนะลูกนะถ้าเราเป็นคนดี
เป็นใบ
คำแก้ตัวคือคน ที่ผิด ถ้าคนไหนไม่แก้ตัวก็คนที่ถูก ให้นิ่งนะลูกนะแล้วลูกก็จะผ่าน
ลูกหลานจะถามปู่อยู่
วิกฤตไปได้
ดอก196บัดนี้ให้ตรงๆนะปู่อย่าให้เฉียดเด้อ
คนโง่เขาเบาปัญญา
ลูกหลานปึกเนาะ
ถ้าเราผิดพลาดมา เราก็ดูให้มันชัดๆดูให้มันแม่นๆนะลูกนะ ถ้าปู่ให้ลูกให้หลาน มาอย่างนี้ปู่ก็ผิด ศีลปู่เยอะแล้ว
สาธุสาธุ
เริ่มจากงวดนี้เป็นต้นไป ให้ลูกให้หลานช่อง YouTube ถ้าใครไม่มีล้อมีเกวียนขี่ ให้รีบเอาซะ ถึงยังไง7 งวด ถ้ายังไม่พอ ก็ให้ลูกให้หลานขอใหม่นะลูกนะ คนไหนที่รถยังไปซ่อมอยู่ยังไม่มีเงินจ่าย งวดนี้ วันที่ 19ก็เอาไปจ่ายเขาซะ
วันที่
19
19
เจ้าไปจ่ายเด้อกระดานเด้อปูเด้อ
ให้เป็นปริศนา
ถ้าใครเป็นหนี้เขานัดเขาไว้ เอาไปจ่ายซะวันที่ 19นะลูกนะ
17หวยออก18 19ก็เป็นมื้อไปจ่ายงวด
อย่าไปตีใส่หวยนะลูก ผมไม่ได้ให้หวยนะ จุดเทียนให้จักเล่มหน่อยลูกเอ้ย
ผู้รับชมอยู่บ้านที่จะลอกเลียนแบบได้ครับเด้อเขียนใหม่นะครับผมแบบนี้
อันนี้ปูเพิ่นลงเด้อ
อันนี้ปูลงนะครับ
ปูเพิ่นลงเพิ่นเขียนซื่อ
ห้ามลอกเลียนแบบเด้อ
ครับให้โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ปูเพิ่นลงเพิ่นเลยเขียนตัวเลขให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ห้ามลอกเลียนแบบ
ไฟมอหอนมาปูคือเป่า
โอ้ยมันจะจัดแต่ลูกนะ
บ่ถนัด ไปทางนั้นเป็นพระ
ปูว่าถนัด
ดูให้ดี
เดี๋ยวจะเห็นเราเข้าอยู่นี่ละ
นี่แล้วครับ
เดี๋ยวปูคนจะหันมาทาง
ๆปู่จะให้พิเศษให้ลูกให้หลาน
เห็นทุกคนนะฮะ
งานเป็นงานเป็นการที่เป็นจังซี่
โทรศัพท์ก็ได้
เห็นตัวเลขไป
แล้วเลข
ตัวใดเบาสู้มูฟังในผู้ตาดีนะ
เลขห้า
เลขห้า
เลขหามาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับ
เลขห้ามาแล้วนะครับ
เขียนใส่แขนค่ะพี่น้อง จุดเทียนลงแขน
5อะไรนะ57
57นะครับ57นะครับ
57
53อ่ะนี่
573
573
573
573
มี5มี7มี3นะครับ
พี่น้อง FC พิมพ์ให้เด้อครับ
573นะครับผม
เอาตัวงามๆเด้อปู่ งามแล้วก็ให้ออกพร้อม
573
573
เอ้า เข้ากันกับปู่ชีปะขาวอยู่เด้ ห้ามซานี่
ห้ามซาติ จะห้ามซาติ
จ้ะ
ปู่เลยว่า ผู้หนึ่งเป็น 7 ผู้หนึ่งเป็น 9
โอ้ เลขงามเลย
งามเลย
573 เด้อพี่น้องครับ เขียนไว้เลยนะครับ
อยู่ทางนี้มันเห็นแต่ทางเทิงมันเนาะ
ฟังเอาครับ
ฟังเอา ฟังเอา
573
โอ้
นี่ฮะ
โอ้
ชัด
งาม
ชัดเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
573
กลับขึ้นไปแล้ว ให้ลูกให้หลานเด้อ พากันไปเฮ็ดคือปู่ลูกหลาน
เฮ็ดบ่ได้ดอกปู่เอ้ย ลูกหลานแขนลวกซะแล้ว
ท่องคาถาไว้ลูกหลาน คงคาพญาเย็น
ฟังเอาค่ะ
คงคาเท่าพญาช้างสารร้อยเท่า
ละฤาษีจบไป
คงคานาคา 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 โมคคัลลา โนจวามะเก
อย่าใส่ยินว่า พ.ศ. อยู่โรงพยาบาลเด้อ
เอาจังซี่แล้วลูกหลาน เบิดมื้อก็บ่ฮ้อน ย่างผ่าไฟ
อ๋อ ลูกหลานก็บ่มีบารมีคือปู่ดอก เฮ็ดบ่ได้ดอก
สะสมบารมีพร้อมเนาะ
แม่น
ครับ
ลูกหลานเด้อ
เข้ามาก็
เกิดมา คนเกิดมา มันบ่ว่าสิมาสร้างบารมีในชาตินี้ ต้องมีบารมีมาแต่ชาติก่อน มันหนุนส่งตัวลูกหลาน เฮ็ดหยังทำหยัง ให้ลูกให้หลานจำคำปู่ไว้ จงรักเดียวใจเดียว แล้วเราจะเป็นอมตะตลอดกาล อยากได้หยังประทานหยังลูกหลาน ลูกหลานจะได้สมดังใจปอง มา เอาตัวมา
เอากระดานให้ปู่เนี่ย
7
7 มาแล้ว
แม่ของบ่พ้นอยู่ไหนแม่ ก็บาดจะใส่แม่
5 3
คืออ่านกลับหลังยังแต่ลูกหลาน
573 เด้อ
573 ครับ
375
ปู่นี่อ่านกลับหลัง
ปู่สิบังลูกหลานไว้คู่หนึ่งเด้อลูกหลานเด้อ
บังลูกบังหลาน
ตรงไหน มันสิรวยโพด เคราะห์เกียงเวียนให้ มันสิหลั่งเข้าลูกหลาน ปู่สิบังลูกหลานให้คู่หนึ่งเด้อลูกหลานเด้อ คำแพงจับคำปู่ไว้
ปู่สิบังไว้คู่หนึ่ง
ปู่สิเขียนเป็นเลขธรรมดา
เลขธรรมดา
ปู่สิบังไว้คู่หนึ่ง เขาก็ซื้อบ่ทุกตัวตัว
9
เนี่ย
5
95
ตรงกับปู่ชีพขาวอยู่แล้ว
จ้ะ
โอ้ปูคือบังไว้ครับ
บังไว้จนว่า
ผู้นี่ผู้ที่บังให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
จำคำปูไว้ ทำดีให้ลูกให้หลานตกสมบังเป็นของลูกหลาน
573 375 95
ปีนี้มันเป็นปีกระต่ายป่า จักบอกกระต่ายป่าลูกหลาน
อยากแต่ว่ากระต่ายป่าอยู่ในป่าบ่ปู่
ไปอยู่ในป่าแล้วกระต่ายลูกหลาน
ครับ
บ่อยู่ในครัวเด้อลูกหลาน
อืม
ตัวไว้แต่เปล่าเนาะ
เออนั่นล่ะคือหูจักแต่ละเนาะ
แม่จะต้องอันแม่ลักษณะแม่ เอา
573แล้วตัวบังไว้ก็คือ95
ตั้งอันตัวลักษณะอัน240นั่นไปจ่ายเด้อ แม่ตั้งขาตั้งกล้องไปจ่าย YouTube แม่
เออ
เอาฟัง แม่เสียเงินไหนล่ะแม่ เงินละ100อยู่
03เอาวงไว้ความนะครับ
วงกลมเลยค่ะ
03ครับปูวงไว้เลย
ตรงกันก็เลยปู่ชีพขาวถึงมัน
กระดาษถึงไหนบ่มีลูกหลานผู้ที่ผมจะจับให้ลูกให้หลานเนี่ย